ขออนุญาตวันนี้ผมเรียกเป็นหลวงพี่ได้ไหม
เนี่ยได้
ได้นะคุณอี้คุณอี้นะอ่ะ
ครับครับครับ
หันมาทางนี้นิดเดียวหลวงพี่ทราบไหมครับว่าณขณะนี้หลวงพี่เป็นบุคคลที่ most wanted ทุกคนอยากเจอหน้าหายไปไหนมาถามก่อน
ก็หลบไปพักกายพักจิตอยู่บนยอดเขา
หลบไปเลยเหรอใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช่
หลบไปพักกายพักจิตเลย
ฟ้าฝนพายุมันแรงมาก็ต้องหลบหน่อย
อ่ะวันนี้
ว่าจะเรียกหลวงพ่อปีนเสาไม่ได้เสร็จแล้วต้องเรียกหลวงพี่ปีนเสานะครับ อ่ะทุกท่านเห็นบอกว่าอะไรนะพายุแรงนะครับก็เลยไปหลบ เออก็ว่าอยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยไลฟ์สดแต่ดีแล้วนะที่ไม่ไลฟ์สดนะคือดีมากนะชื่นชมท่านนะไม่ไลฟ์สดดีแล้วเพราะว่าไลฟ์สดถ้าไลฟ์สดแล้วบรรยายธรรมะไม่ว่าแต่ถ้าไลฟ์สดแล้วให้ให้ประชาชนขึ้นไปด่าเนี่ยมันไม่ใช่นะครับผมเอออันนี้ก็ฝากท่านนะเอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอนนี่ด้วยนะครับผมฝากไปติดตามช่อง อ่า อะไรอ่ารวมหัวข่าวนะครับผมฝากด้วยนะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่รวมหัวทีวีโอ้ยนะครับผมของท็อปนิวนะครับผมนะฝากรวมหัวทีวีนะทุกท่าน <laughs> เออเอาเดี๋ยวไปฟังท่านก่อน
นี้นะครับขออนุญาตเรียนคุณผู้ชมเรียนคุณอี้และเรียนหลวงพี่ก่อนวันนี้เราเปิดโอกาสหลวงพี่อยากจะสื่อในมุมของหลวงพี่บ้างถ้าสังคมมีคำถามผมเอาคำถามมาถามได้นะ
เจริญพร
คุณอี้มีคำถามก็ถามได้นะ
ได้เลย
จะตรงใจไม่ตรงใจอีกเรื่องนึงนะ
ได้ทุกเรื่อง
อ่าแต่ถึงณขณะนี้เรียนคุณผู้ชมนะครับหลวงพี่ธีระหรือว่าพระปีนเสายังคงมีสถานะเป็นพระภิกษุอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคำศัพท์คำใดผมพูดไม่ถูกไม่ว่ากันนะหลวงพี่นะ
ไม่เป็นไร
อ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะหลบไปพักกายพักใจมาขออนุญาตเปิดอย่างนี้เลยเมื่อวานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีผู้ไปออกรายการสองท่านท่านแรกชื่อว่าหมอปลาอีกท่านหนึ่งชื่อว่าคุณกันจอมพลังอีกท่านหนึ่งก็คือหลวงพี่น้ำฝน คุณกันจอมพลังกับคุณหมอปลาเนี่ยโฟนอินเข้าไปหลวงพี่รู้ไหมครับว่าเขาบอกว่าถ้าเจอหลวงพี่ที่ไหนจับสึกที่นั่นเลย
ก็ได้ดูได้ติดตามนะนะแต่ว่าเขาจะเอาเหตุผลอะไรมาจับอาตมาไม่ใช่ผู้ร้าย <laughs> นะฮะก็เป็นพระสงฆ์ปกตินะฮะไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิกสี่ข้อเลยนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีสังกัด
อ่า อ่า
วัดเพราะว่าถูกขับออกเพราะถูกลุกไล่จากกลุ่มคุณกันจอมพลังคุณหมอปลาหลวงพี่น้ำฝนนี่แหละถูกลุกไล่ให้ให้ไปบีบเจ้าวาดให้ออกจากวัดใช่ไหมแล้วตอนนี้อาตมาก็มีสังกัดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงได้กล้าที่จะออกมาเผชิญโลกแห่งความจริงและก็คิดว่า
ห้า
หลังจากนี้ไปเนี่ยฮะก็จะไปเยี่ยมหลวงพี่น้ำฝนถึงวัดไม่ต้องรอนะฮะกลัวแต่ว่าจะหนีไปต่างประเทศซะก่อน
ไม่หนีไม่หนีเดี๋ยวอย่า
ฮะตอนนี้มีสังกัดวัดอยู่แล้วโอ้โหนะครับผมแล้วที่บอกว่าเงียบหายไปนี่ไปหลบนี่นะครับไปลี้ภัยนี่นะ คือท่านยอมรับแล้วนะครับว่ายังไม่มีสังกัดก็เลยหลบกลัวว่าจะโดนจับสึก เออพอตอนนี้มีสังกัดแล้วเลยกล้าออกมาอ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง นะครับโอ้โห นะครับ ไม่ธรรมดา แล้วมีการบอกเลยนะว่าจะไปเอาคืนนะครับผม จะไปตามหาหลวงพี่น้ำฝนเหมือนกัน จะไปที่บอกว่าจะไปตรวจสอบรถอะไรรถหรูนั่นเหรอ โอ้โห ทุกท่านจะเกิดอะไรขึ้นงานนี้ นะครับ ส่วนกันจอมพลังนี่เขาก็ เอาจริงเอาจังเหมือนกันนะ นะครับ ส่วนประเด็นเรื่องการสึกนี่นะครับ ผมผมได้คุยกับคุณนัทแล้วเออได้รับความรู้มา แน่นอนแหละว่าทาง ข้อปฏิบัตินะครับผมนะครับของพระสงฆ์เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้แบบว่าจะจะสึกง่ายๆ นะ แต่ว่าทางกฎหมายทีเนี้ยถ้าหากว่าทำผิดตักเตือนแล้วยังยังทำอีกอะไรอย่างเงี้ย ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้กฎหมายในการสึกได้ว่าอย่างนั้น เอออันนี้ก็นะทุกท่าน
ไปก้าวไหนๆก็พลาดไปแล้วเอาผมพลาดต่อเลยก็แล้วกันเอาทีละเรื่องก่อนหลวงพี่บอกว่าหลบไปพักกายพักใจบนยอดเขากลับมารอบนี้มีสังกัดแล้ว
ถูกต้อง
หลวงพี่โดนขับออกจากพระครูสุวรรณวิจิตรเจ้าอาวาสวัดสามชุก
ถูกต้อง
บอกได้ไหมตอนนี้มีสังกัดวัดอะไร
เอ่อก็ยังไม่บอกฮะยังเก็บไว้อยู่ครับ
อ่ะ เพราะว่าหลวงพี่น้ำฝนบอกแล้วนะครับว่าถ้าเจอหลวงพี่จะแจ้งให้ทราบว่าท่านถูกขับออกจากวัดสามชุกแล้วและเมื่อกี้ประเด็นที่หลวงพี่บอกว่าถูกบีบจากคุณกันจอมพลังถูกบีบจากคุณหมอปลาจนกระทั่งเจ้าอาวาสต้องขับ
อุ้ย
อันนี้เขามีเหตุผลนะเขาบอกไม่จริงนะเขาบอกไม่จริงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับมานะคุณอี้ได้ตามเรื่องนี้อยู่ไหม
ถูกต้อง
ตามอยู่บ้างครับตามอยู่บ้างครับครับ
อ่าอ่าตอนนี้หลวงพี่ธีระเขามีสังกัดแล้วนะคุณอี้คุณทราบพร้อมๆกับผมนะ
ครับครับครับ
อ่าเพราะฉะนั้นณขณะนี้เอาในสายตาคุณอี้ก่อน
ครับครับ
หลวงพี่ธีระยังสุ่มเสี่ยงกับการที่จะถูกสึกอยู่หรือไม่
ผมว่าก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับคือว่าเราในทางพุทธศาสนาเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยมาตราหกสิบเจ็ดเนี่ยได้คุ้มครองพระพุทธศาสนาเถรวาทนะครับซึ่งในญาติของศาสนาในความหมายที่ผมได้เข้าใจเนี่ยมีสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือพระธรรมวินัยท่านไม่ได้ผิดพระธรรมวินัยแต่ว่าสิ่งที่ท่านผิดเนี่ยคือกฎหมายบ้านเมือง
เมื่อกี้ท่านบอกแล้วท่านไม่ผิดอะไรเลยนะไม่เข้าข่ายอาบัติปาราชิกใดๆทั้งสิ้น
ครับ ซึ่งแน่แหละครับตรงนี้เดี๋ยวก็ให้ฝ่ายที่เขามีหน้าที่นะพระวินยาธิการหรือพระวิญวิญญาธิการเนี่ยคือพระวินัยเนี่ยท่านคงจะพิจารณาซึ่งผมไม่มีสิทธิ์เกิดไปก้าวล่วงท่านแล้วก็
ฮะ
ผมก็โดยโดยส่วนตัวเนี่ยครับผมสนใจปฏิบัติธรรมและผมก็คิดว่าพระเนี่ยต่อให้จะดีจะไม่ดีเนี่ยสำหรับผมเนี่ยท่านก็มีศีลสูงกว่าเรา
เพื่อความยุติธรรม
ครับ
คุณอี้บอกว่าในเชิงของพระวินัย
ครับ
หลวงพี่ธีระเนี่ยไม่ผิดแต่ผิดกฎหมายบอกได้ไหมผิดอะไร
ครับ ที่ที่ใช่ครับถ้าจะผิดผิดปาราชิกเนี่ยปาราชิกสี่ท่านไม่ได้ผิดท่านไม่ได้เสพเมถุนไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้ไปลักทรัพย์
ฮะ
หรือว่ายังไงก็แล้วแต่แล้วก็ไม่ได้อวดอุตริมนุสธรรมซึ่งไม่มีในตนซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมถ้าดูจากประเมินจากภายนอกเนี่ยยังไม่ผิดตรงนี้แต่ว่าของสงฆ์เนี่ยผมก็คิดว่าเรื่องไม่สังกัดเรื่องอะไรต่างๆเรื่องการประพฤติตัวไม่เหมาะสมต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ผมขอไม่ก้าวล่วงให้เป็นหน้าที่พระด้วยกันในการพิจารณา
อ่า ฮะ อ๋อกฎหมายคือกฎหมายพระกฎหมายพระไม่ใช่ทาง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 พระธรรมเนี่ยไม่ได้ผิดธรรมวินัยไม่ได้ผิด
ครับกฎหมายพระครับ ใช่ครับเพราะว่า เราเนี่ยไม่ได้เป็นไม่เป็นไม่ใช่เป็นรัฐศาสนา
อืม
เราเอ่อก็มีกฎหมายที่ปกครองโดยเอ่ออาณาจักร
ฮะ
ซึ่งก็บังคับใช้กับบุคคลทั่วไปเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่ว่ากฎหมายพระเนี่ยกฎหมายสงฆ์กฎหมายการปกครองสงฆ์เนี่ยก็มีกฎเฉพาะโดยเฉพาะมติมหาเถรสมาคมก็ดีก็ถือว่าเป็นกฎหมายเหมือนกันการออกระเบียบการออกข้อปฏิบัติต่างๆซึ่งพระท่านก็จะดูด้วยกันเองผม
อ่า ฮะ อ่า
ไม่ไม่ก้าวล่วงตรงนั้น
อ่ะผมเข้าใจอย่างนี้นะถ้าถ้าผมผิดเดี๋ยวจะได้หันไปให้หลวงพี่มีโอกาสนะ
ครับ ครับ
คือแยกอย่างนี้คุณผู้ชมคุณอี้บอกว่าพระธรรมวินัยอย่างที่ท่านบอกอาบัติปาราชิกใดๆทั้งสิ้นไม่ผิดคุณอี้เห็นด้วย
ไม่ผิดครับครับ
กฎหมายกฎหมายของสงฆ์ใช่ไหมคุณอี้บอกว่าอันเนี้ยอาจจะเข้าข่ายเช่นเรื่อง
ครับครับ ใช่ครับ การไม่มี
อ่าผมผมพูดเองก็ได้ปีนเสาเป็นโลกาวัชชะ
ปีนเสา การไปปลุกระดมเชิญชวนไปชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยหรือไม่อันนี้ก็เป็นพรบการชุมนุมสาธารณะซึ่งน่าจะผิดหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อันนี้เรียกกฎหมายสงฆ์กฎหมายที่เกี่ยวกับสงฆ์
มีกฎหมายสงฆ์และกฎหมายที่เป็นปกครองของฆราวาสทั่วไปเหมือนกัน
อ่ะกฎหมายบ้านเมืองตรงนี้คือเรื่องของการปลุกระดมใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าสถานะสถานะท่านเนี่ยนอกจากเป็นพระที่อยู่ในกฎหมายสงฆ์แล้วเนี่ยท่านก็ยังเป็นบุคคลคำว่าบุคคลก็คือใครก็ตาม
อ่า
ที่อยู่ในประเทศไทยก็ต้อง
ฮะ
รักษาต้องปฏิบัติต้องถูกบังคับใช้กฎหมายโดยเท่าเทียมกัน
อ่านะแต่คุณอี้จะไม่ลงไปลึกเพราะว่าณขณะนี้ท่านยังมีสถานะเป็นพระภิกษุอยู่นะครับอ้าว
ไม่ลงลึกครับ ใช่ครับเป็นพระ ครับผมก็ไม่ก้าวล่วงท่านครับ
กลับมาที่หลวงพี่ธีระคุณอี้บอกว่าดูแล้วท่านยังสุ่มเสี่ยงกับการ ต้องสึกต้องสึกอ่ะผมใช้คำนี้นะ เอ่อพระวินัยไม่ผิดแต่กฎหมายสงฆ์ท่านอาจจะผิด
ทีนี้ในความเห็นของผมนะครับทุกท่านคือถ้าตอนนี้เลยนะนะครับ แน่นอนแหละว่าท่านไม่ผิดพระธรรมวินัยไม่ไม่ผิดกฎกฎของสงฆ์นะครับผม อ่า แต่ว่ามันผิดกฎหมายบ้านเมืองอย่างที่ว่าไป ทีเนี้ยกฎหมายบ้านเมืองนี่นะครับดูแล้วมันก็อาจจะแบบไม่ไม่รุนแรงมากใช่ไหมครับในช่วงที่ผ่านมาหรือมากหรือไม่มากผมไม่รู้แหละแต่ว่าถ้าถ้ามากขนาดนั้นคงโดนจับสึกไปนานแล้วใช่ไหมล่ะอ่าทีเนี้ยถ้าหลังจากนี้ไปผมจะมองตรงนี้ทีนี้ถ้าหลังจากนี้ไป ท่านหยุดนะครับผมหยุดการเคลื่อนไหวลักษณะเดิมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย นะท่านก็อาจจะได้อยู่ต่อไปแบบที่แบบไม่ต้องสึกแต่ถ้าออกมาเคลื่อนไหวแบบเดิมๆนะครับมีโอกาสที่จะถูกจับสึกนะครับผม นี่ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะ ท่านเลือกเอานะครับหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ปีนเสาเลือกเอาเอง ในตรงนี้
เรื่องปีนเสานี่แหละ
คือในเรื่องของ กฎหมายสงฆ์เนี่ย ก็ คือการสังกัดวัดการไม่สังกัดวัดอาตมาก็ปฏิบัติตาม กฎหมายสงฆ์ข้อนี้นะฮะก็ไม่มีปัญหา
อืม ฮะ
เรื่องปีนเสานะฮะก็ถามว่ากฎหมายข้อไหนถ้าอาตมาจะปีนขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนเสานะฮะอาตมาก็ประกาศชัดเจนว่าจะไปปฏิบัติธรรมบนเสาสิบสามวันนะฮะ เสาอาตมานั้นอาตมาก็เป็นคนสร้างเองนะฮะ
อ่า
แล้วก็อยู่ในที่ที่อาตมารับผิดชอบอยู่
อ่า
เออแล้วอาตมาจะไปปฏิบัติธรรมข้างบนใครเดือดร้อน
แต่มันโลกะวัชชะไหมผมฟังจากหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยอ่าเป็นที่ตีเตียน
ถ้าถามว่า อ่าจะถาม ไม่จะถามว่าเอาโลกวัชชะมาเป็นใหญ่หรือเอาธรรมวินัยเป็นใหญ่
อืม
เออพระสงฆ์เนี่ยต้องถือธรรมวินัยเป็นใหญ่ใช่ไหมแล้วโลกวัชชะเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ไปร้องเรียนสมัยครั้งพุทธกาลไปร้องเรียนพระพุทธเจ้าทุกเรื่องจนละเอียดยิบหมดอะยิบย่อยหมดแล้ว
อ่า
พระพุทธเจ้าบอกว่ามันพอละ cover หมดละ
อ่า
สำหรับธรรมวินัยของพระเจ้าฉะนั้น สิ่งที่ที่บอกว่าอาตมาไปประท้วงเนี่ยจริงๆเนี่ย พระสงฆ์ก็มีการประท้วงมาตลอดนะการที่ก่อตั้งสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยได้มาเนี่ยเพราะพระสงฆ์ไปชุมนุมประท้วงที่ รัฐสภา
อ่า
ถึงได้สำนักงานแห่งนี้มาแล้วก็มามามาเป็นปฏิปักษ์ต่อคณะสงฆ์มาเป็นอุปสรรคการทำงานของคณะสงฆ์อย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ เอา ข้ามข้ามข้ามไปทางนู้นแล้วนะ
แล้วแล้วที่ที่ที่ช่องที่ที่ไปที่ช่องสามเนี่ยอาตมาก็ขออนุญาตในการไปยื่นหนังสือต่อผู้บริหารทีวีช่องสามนะ
อืม
เพื่ออะไรเพื่อนำเสนอเอ่อว่าให้เสนอรายการในมองมุมบวกบ้างอย่าเอาแต่คนที่มีความคิดลบทัศนคติลบที่เป็นภัยอันตรายต่อพระพุทธศาสนา
ฮะ
มันมันผิดตรงไหนมันเสียตรงไหนถ้าหากว่าอาตมาจะเป็นเสนอในมุมมองที่มันสร้างสรรค์
ครับ
ที่มันเป็นประโยชน์กับพุทธศาสนา
ครับนะฮะอ่ะนี่มีมีทั้งกองเชียร์กับกองไม่เชียร์ท่านเข้ามาเพียบเลยนะตอนนี้นะ
ใช่ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวขอ